สำหรับใครนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของการได้ยิน วันนี้ Bcosmo มีตัวช่วยดีๆ มาแนะนำค่ะ Bcosmo สวัสดีค่ะ วันนี้ขอมาแนะนำอุปกรณ์ช่วยฟังกับเครื่องช่วยฟัง BEURER HA สองศูนย์ ค่ะ เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาทางด้านการได้ยินเสียง และช่วยขยายเสียงให้มีการฟังที่ดีขึ้นค่ะ เรามาทำความรู้จักกับเครื่องช่วยฟัง BEURER HA สองศูนย์ รุ่นนี้กันต่อเลยค่ะ การทำงานของเครื่องช่วยฟัง BEURER รุ่น HA สองศูนย์ เป็นการขยายเสียงและถ่ายทอดเสียงไปในหู ช่วยขยายเสียงให้ดังและชัดเจนขึ้น เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาได้ยินเล็กน้อยถึงปานกลาง โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่ต้องใช้งานอุปกรณ์ที่ง่าย ไม่ซับซ้อน และสามารถเริ่มใช้ได้ในทันทีค่ะ ช่วงความถี่ที่รองรับอยู่ที่ สองร้อยถึงห้าพัน เฮิรตซ์ ครอบคลุมช่วงเสียงที่ใช้ในการสนทนาในชีวิตประจำวัน ทำให้ได้ยินชัดเจนมากยิ่งขึ้น ทั้งเสียงพูดและเสียงรอบตัวค่ะ สัญญาณเสียงสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เดซิเบล เป็นระดับพลังเสียงสูงสุดที่เครื่องสามารถส่งออกได้ ช่วยให้ผู้ใช้งานได้ยินเสียงชัดเจน แม้ในสภาพแวดล้อมที่มีเสียงรบกวน การขยายเสียงสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบ เดซิเบล ช่วยขยายเสียงให้ดังขึ้นอย่างพอดี ไม่เบาเกินไป และไม่ดังจนเกินความจำเป็นค่ะ ขนาดของตัวเครื่องนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ สี่สิบ มิลลิเมตร ความยาวอยู่ที่ สี่สิบ มิลลิเมตร และความสูงอยู่ที่ สิบสอง มิลลิเมตรค่ะ ดีไซน์มีขนาดเล็ก กระทัดรัด น้ำหนักเบา สวมใส่ง่าย เหมาะกับการใช้งานทั้งในบ้านและนอกบ้านค่ะ น้ำหนักของตัวเครื่องอยู่ที่ เก้า กรัมค่ะ ซึ่งเครื่องช่วยฟังนี้นะคะ ออกแบบมาเพื่อทำกิจกรรมในหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการดูหนัง ฟังเพลง คุยกับเพื่อน หรืออยากฟังเสียงธรรมชาติค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปดูอุปกรณ์ภายในกล่องของเครื่องช่วยฟัง BEURER HA สองศูนย์ รุ่นนี้กันต่อค่ะ พอเปิดออกมานะคะ ก็จะเจอกับตัวกล่องนะคะ แบบนี้ค่ะ ภายในกล่องนะคะ ก็จะมีเป็น จะมีเป็นหูฟังนะคะ มีด้วยกันถึง สาม ขนาดอย่างละ หนึ่ง ชิ้นค่ะ แล้วก็จะมีเป็นฐานกระดุมมาให้อีก สอง อันแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นคู่มือนะคะ การใช้งาน มีใบรับประกันมาให้ด้วยค่ะ สุดท้ายนะคะ จะมีเป็นกล่องเก็บรักษามาให้ค่ะ พอเปิดออกมานะคะ ก็จะเจอกับตัวเครื่องช่วยฟังค่ะ ก่อนที่เรานะคะจะไปดูวิธีการใช้งาน เราขอมาอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับเครื่องช่วยฟัง BEURER HA สองศูนย์ รุ่นนี้กันก่อนนะคะ ซึ่งเครื่องช่วยฟังรุ่นนี้นะคะ ตัวเครื่องจะประกอบไปด้วยไมโครโฟน ปุ่มควบคุมเปิดปิดเสียง สามารถปรับระดับความดังได้ถึง สี่ ระดับ สวิตช์เปิดปิด I คือเปิด O คือปิด มีช่องสำหรับใส่ถ่านกระดุม หูฟัง และที่เสียบหูค่ะ เราไปดูวิธีการใช้งานของเครื่องช่วยฟัง BEURER HA สองศูนย์ รุ่นนี้กันต่อค่ะ หนึ่ง ใส่ถ่านเม็ดกระดุมเข้าไปในช่องใส่ถ่าน สอง เลือกขนาดหูฟังที่พอดีและสวมเข้ากับตัวเครื่องได้เลยค่ะ สาม ตรวจสอบให้แน่ใจว่าตัวเครื่องช่วยฟังปิดอยู่ที่ตัว O และปุ่มควบคุมเสียงอยู่ในระดับต่ำที่สุดก่อนที่จะเริ่มการใช้งาน สี่ สวมใส่กับหูข้างที่ต้องการใช้งาน ถ้าหากสวมใส่แล้วรู้สึกไม่สบาย ให้เปลี่ยนขนาดของจุกหูฟังใหม่ได้เลยค่ะ สามารถสวมใส่ได้ทั้งข้างซ้ายและข้างขวาค่ะ ห้า หลังจากนั้นนะคะ ให้เลื่อนเปิดสวิตช์ไปที่ตัว I เพื่อเปิดการใช้งาน และใช้ปุ่มควบคุมเสียงเพื่อปรับระดับเสียงตามที่ต้องการค่ะ หลังจากใช้งานเสร็จนะคะ แนะนำว่าควรปิดตัวเครื่องเพื่อประหยัดพลังงานค่ะ เครื่องช่วยฟัง BEURER HA ศูนย์สอง สินค้ารับประกันนานถึง สาม ปี ถ้าคุณนะคะกำลังมองหาเครื่องช่วยฟังที่มีความคุ้มค่า และใช้งานง่าย บอกเลยค่ะว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์เป็นอย่างมาก กับเครื่องช่วยฟัง BEURER HA สองศูนย์ สามารถเข้ามาซื้อได้ที่หน้าร้าน Bcosmo ทั้งสาขาพระรามสอง และสาขารังสิต หรือจะเป็นช่องทางออนไลน์ทางด้านล่างนี้ได้เช่นกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Bcosmo ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ